ลองมองย้อนไปดูจุดขนาดเล็กของแต่ละซีกทั้งสองจุดที่มีขนาดเท่ากัน ซึ่งเป็นสีที่ตรงกันข้ามแฝงอยู่ทั้งสองซีก ความหมายนั่นก็คือ ทุกอย่างย่อมมีสิ่งที่ตรงกันข้ามแฝงอยู่ด้วย จากสัญลักษณ์หยินหยาง ว่าสีในแต่ละซีกก็ไม่ได้เป็นสีของมันได้หมด 100% จึงเป็นที่มาของคำว่า ไม่มีอะไรแน่นอนและก็สมบูรณ์แบบ 100% นั่นก็หมายความว่า มีทุกข์ก็ยังแฝงด้วยสุข ใช่ว่าจะทุกข์ไปตลอด มีดีใจก็ยังแฝงด้วยเสียใจ ใช่ว่าจะเสียใจไปตลอด มีดีก็ยังแฝงด้วยเลว คนเราทุกคนที่เกิดมา ไม่มีใครดี 100% และก็ไม่มีใครเลว 100% มีชีวิตอยู่ก็ยังแฝงด้วยความตาย เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีแข็งแรงก็ยังแฝงด้วยอ่อนแอ ใส่ใจและระวังเรื่องสุขภาพกันสักนิดหนึ่ง มีมืดมิดก็ยังแฝงด้วยความสว่าง นั่นก็คือปัญหาทุกอย่างก็ย่อมมีทางแก้ แล้วก็มีทางออกแฝงอยู่ด้วยเสมอ หมาจนตรอกมันยังหาทางออกได้ คุกที่ขังนักโทษในเรือนจำมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีขนาดไหน นักโทษก็ยังแหกคุกออกไปได้